ฮัลโหล สวัสดีค่ะ welcome สู่ช่อง ChubbyNatty นะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้นะจะมาพูดเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองอย่างไรนะคะ ให้ เก่งนะคะ แบบรวดเร็วแบบก้าวกระโดดนะคะ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่แนทใช้เองนะคะแนทก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่กำลังคิดอยู่ว่า เอ้ยทำไมเราพัฒนาช้าจัง แล้วมันมีวิธีไหนที่ทำให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้น แล้ว แนทก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่องพวกนี้เพราะว่ามีคนถามมาในเพจแล้วก็ในช่อง YouTube เยอะมากๆเลยนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ChubbyNatty ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะสำหรับแนทนะคะ การพัฒนาตัวเองนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากๆ เพราะว่าปัจจุบันนะคะ มีคลื่นรุ่นใหม่ เด็กๆรุ่นใหม่นะคะ มีทัศนคติที่ดี มีโอกาสมากกว่า มีทุนมากกว่า รุ่นเรามากกว่าแนทอะน้อยอย่างน้อยๆก็คือมากกว่าแนทอะฉะนั้นถ้าเรายังมัว อยู่ที่เดิมย่ำอยู่กับที่ความสามารถเหมือนเดิมนะคะ ความรู้เท่าเดิม เราจะ ไม่สามารถเอาชนะเขาได้เลย คือแนทไม่ได้สอนว่าให้ไปเอาชนะเขานะคะ แต่ในมุมมองที่ว่าเวลาที่เราจะไปสมัครงานอย่างเงี้ย หรือเวลาเราทำงานในองค์กรอย่างเงี้ย ถ้าเรา ไม่พัฒนาเราไม่เก่ง เราย่ำอยู่กับที่ เราก็จะโดนเอาเปรียบ หรือเราอาจจะโดนอย่างถ้าเราเจอโควิดอย่างเงี้ย เราอาจจะโดน lay off ก็ได้นะคะ เพราะว่าความสามารถเรามันมีคนที่เก่งกว่าเรา ฉะนั้นเราต้องทำตัวอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วนะคะ พัฒนาตลอดเวลานะคะ ส่วนใครนะคะที่บอกว่าโอ๊ยอยากอยู่แบบชิลๆที่ที่ทำงานอยู่มันมั่นคงอยู่แล้ว อยากทำไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ว่าแต่เชื่อเหอะ ลึกๆเราอะเวลามี เด็กรุ่นใหม่ มีคนใหม่เข้ามาทำงาน ซึ่งบางทีอาจจะอายุน้อยกว่าเรา หรืออายุเท่ากับเรา แต่ทำไมเขาเข้ามาปั๊บ ตำแหน่งเขาสูงกว่าเรา หรือเขาเข้ามาปั๊บ ทำไมเขาเก่งกว่าเรา คนเราอ่ะมันต้องมีความรู้สึก มันต้องมีความคิดว่า เฮ้ย อะไรยังไงทำไม และบางคนส่วนใหญ่จะชอบตัดพ้อ จะบ่น จะน้อยใจ แต่ก่อนที่คุณจะไปน้อยใจอ่ะ คุณมองกลับมาดูตัวเองหรือยังว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วตัวคุณน่ะ พัฒนาหรือมีความรู้ความสามารถได้เท่าเขาหรือไม่ จริงไหมคะ การก้าวออกจาก comfort zone เนี่ย เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญเลยนะคะ ในการที่จะพัฒนาตัวเอง ยิ่งอายุน้อยนะคะ ยิ่งลองได้เยอะเลยนะคะนายจะบอกว่าเรื่องอายุเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มีอีกหลายคนนะคะ ที่เขาต้นทุนน้อยกว่าเรา แล้วก็ไม่มีโอกาส แต่พอมีโอกาสเหมือนแนทเลย เหมือนพอมีโอกาส แต่อายุเราก็จะเกินอยู่แล้ว ตอนนี้แนทก็32แล้วเนาะ ยังมีอีกหลายอย่างที่แนทยังไม่ได้ลองเลยนะ คิดว่าแนทอะ พัฒนายังช้าด้วยซ้ำนะคะ เราไปดูกันเลยว่าทริคแต่ละข้อที่แนทจะเอามาแชร์ในวันนี้ มีอะไรกันบ้างนะคะค่ะเรามาเริ่มกันเลยทริคที่แนทจะมาบอกวันนี้นะคะแนทใช้เองคิดเองเลยนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จ ด้วยตัวเองเช่นกันนะคะดูง่ายๆเลยคือเรื่องการไปสมัครเรือนะคะแนทใช้เวลาประมาณ6 เดือนนะคะในการที่ไปเรียนรู้ F&B Knowledge แล้วก็ไปสมัครงานสัมภาษณ์นะคะฝึกงานด้วยแล้วก็สมัครเรือสำราญแนทตั้งเป้าไว้นะคะภายใน6 เดือนแล้วมันก็สำเร็จจริงๆนะคะโอเคค่ะทริคข้อที่1นะคะนั่นคือการรู้จักตัวเองค่ะว่าเรามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะคะเรา list มาเลยค่ะว่าเรามีข้อดีอะไรบ้างเรามีข้อเสียอะไรบ้าง อย่างตรงไปตรงมานะคะเวลาที่เราทำ list เรามีข้อดีข้อเสียจุดดีจุดด้อยจุดแข็งของเราอะไรบ้างเราต้อง list มาแบบที่เราจะต้องไม่เข้าข้างตัวเองและก็ไม่ต้องโลกสวยนะคะเราอาจจะถามจากเพื่อนๆหลายๆคนก็ได้หรือถ้าใครรู้ตัวเองอยู่แล้วก็ list มานะคะว่าเป็นอะไรยังไงอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ทำให้มันดียิ่งขึ้นอะไรที่มันแย่ที่มันเป็นข้อเสียข้อด้อยของเราก็พยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นนะคะข้อที่2ค่ะ การตั้งเป้าหมายนะคะตั้งเป้าหมายตั้งเวลา นะคะอย่างเช่นแนทจะไปสมัครงานเรือสำราญใช่ไหมคะตอนนั้น แนทรู้จักงานเรือสำราญมาประมาณ2 ปีแล้วแต่ณตอนนั้นแนทยังไม่มีทุนเพราะแนทมีค่าใช้จ่ายในบ้านฉะนั้นแนทก็ทำงาน ทำงานทำงานทำงานเก็บเงินเก็บเงินอย่างเดียวเลยเพื่อที่จะเอามา take course เรียนเรือสำราญนะคะ มา take course เรียนเรือสำราญเรียน3 เดือนเรียนเต็มที่มากแนทตั้งเป้าไว้เลยว่าเรียน3 เดือนฝึกงาน3 เดือนฉะนั้นภายใน6 เดือน แนทต้องได้งานเรือสำราญ คือมันมีทุกอย่างแบบรัดคอไว้อยู่ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องอายุนะคะแล้วก็ทั้งเรื่องอนาคตมันบีบไว้หมดเลยฉะนั้นเราก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องสมัครงานเรือสำราญแล้วเราก็เซตเวลาไว้ว่าภายใน6 เดือนเราต้องสมัครให้ได้นะคะแล้วอย่าอ้างค่ะคำว่าไม่มีเวลา เราทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันค่ะ มันขึ้นอยู่กับ priority ของแต่ละคนนะคะ การให้ความสำคัญ คุณอยากฝึกภาษา คุณชอบมาบอกว่าคุณไม่ได้ภาษา แล้วคุณตั้งใจฝึกแล้วหรือยัง คุณตั้งเป้าหมายแล้วหรือยังนะคะ การตั้งเป้าหมายตั้งเวลามันทำให้ เราฮึกเหิม มันทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย พอถึงเวลาที่เราตั้งไว้แล้ว เราอาจจะไม่ สำเร็จตามที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้ แต่อย่างน้อยๆ มันก็เกิดการพัฒนาใช่ไหมคะ มันก็มีข้อดีเกิดขึ้น
ทริคข้อที่ 3
จริงๆ 3นะคะ พยายามเอาตัวเองเนี่ยค่ะ ไปอยู่กับคนที่เก่งกว่าค่ะ แน่นอนค่ะ มันมีความกดดัน มันมี pressure แน่นอน แต่ความกดดันเนี้ยแหละค่ะ เมื่อเราไปอยู่กับคนที่เก่งกว่า มันจะบีบบังคับให้ตัวเราอะดึงความรู้ ดึงศักยภาพที่เรามีอยู่อะออกมามากขึ้นนะคะ มันเป็นการท้าทายความสามารถเราอีกแบบนึงนะคะ การที่เราแค่รู้จักว่าเรามีข้อดีข้อด้อยของตัวเอง หรือแค่เรามองโลกให้กว้างขึ้น มันไม่เพียงพอที่จะทำให้เราพัฒนาได้อย่างรวดเร็วนะคะ การที่เราไปอยู่กับคนที่เก่งๆนะคะ กับสภาพแวดล้อมกับคนเก่ง มันทำให้เรารู้ว่าเขามีวิธีคิด วิธีพัฒนาอย่างไรถึงประสบความสำเร็จนะคะ มันเชิงว่าเป็นทางลัดอีกทางหนึ่ง เพราะบางทีการที่เราแค่เรียนรู้ในห้องเรียนหรือเราแค่เปิดอ่านเปิดดูบทความ มันไม่ได้ช่วยเราถึงขนาดนั้นนะคะอาจคิดว่า
หลายๆคน
เอ้ย ฉันเก่งแล้ว ฉันฉลาดแล้ว อยากให้คุณนะคะ ลองเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มของคนที่เก่งกว่าเราค่ะ คุณจะรู้เลยว่าความรู้ทัศนคตินะคะ การมองโลกและประสบการณ์นะคะ ของคุณมันน้อยเลยค่ะ เทียบกับเขาแทบไม่ได้เลย จุดนี้นะคะจะทำให้เราพยายามค่ะ พัฒนาตัวเองให้เก่งมากขึ้นนะคะ การพูดคุยกับคนที่เก่งกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเราแลกเปลี่ยนความรู้กับคนที่เก่งกว่านะคะ จะทำให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้นในยกตัวอย่างอย่างแนทนะคะ ตอนที่แนทไปทำงานบนเรือสำราญ ซึ่งแนทอะได้ภาษาอังกฤษในระดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่แนทก็อยากเก่งภาษาอังกฤษมากขึ้น ฉะนั้นแนทก็จะชอบไปคุยกับ เพื่อนร่วมงานชาวต่างชาติที่เป็น native speaker ที่ไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ คือก็เหมือนเราเลือกคุยแหละ แต่คือก็เราอยากเก่งมากขึ้นอะเราก็ไปคุยกับชาติอังกฤษ แคนาดา เม็กซิโกอย่างเงี้ย อินเดียอย่างเงี้ย คือให้เราได้หัดฟังสำเนียงหลาย ๆ แบบ ให้เราได้ฟังคำพูด conversation ประโยคที่เขาใช้ในชีวิตประจำวัน สำเนียงต่างๆ ให้เราชินหู ให้เราเก่งขึ้นตัวอย่างหนึ่งนะคะ
แล้วก็อีก นะคะ
คือเวลาที่แนททำงานเนี่ย แนทชอบถาม อย่างเช่นสมมุติในวันนี้เขามี standard อย่างนี้อยู่แล้วว่า สมมุติให้เสิร์ฟแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วในอาทิตย์ถัดมา boss อยากจะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่ง ซึ่งแนทอะก็จะไม่ใช่แบบว่าโอเค say yes ไปเลย แล้วก็เปลี่ยนให้เขาแนทก็อยากจะถามว่าถาม reason ถามเหตุผลว่าทำไม you ถึงเปลี่ยนหรอ คือไม่ใช่ไปกวนประสาทเขา คือไม่ใช่เจ้าหนูจำไม่หรือจะไม่ follow ไม่ทำตามคำสั่งเขา แต่แค่อยากรู้เหตุผล อยากรู้ว่า เอ้ยทำไมหรอทำไมมันถึงต้องเปลี่ยน อ๋อ แบบนี้มันจะทำให้แขก ง่ายขึ้น หรือทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ มันได้รับความรู้ความคิดมุมมองใหม่ๆ และทำให้เราพัฒนาความคิดเก่งขึ้นมากกว่าการที่เราคิดและมองในมุมมุมเดียวนะคะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเมื่อใดที่คุณอยู่อะ ที่ที่คุณทำงานหรือที่ที่คุณอยู่อะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณอะเก่งที่สุดและเจ๋งที่สุดและ ถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองนะคะ แนะนำให้คุณก้าวออกมาค่ะ ก้าวออกมาจาก comfort zone ค่ะ เพราะว่าที่ตรงนั้นนะคะ อาจจะทำให้คุณหลงตัวเองนะคะ ถ้าคุณก้าวออกมา โลกนี้ยังมีอะไรให้คุณเรียนรู้ได้อีกข้อนี้ก็อาจจะแบบมี
อีกเยอะเลยนะคะ
pressure มีความกดดันหน่อยนะคะ ซึ่งแบบว่า ถามว่ามันกดดันไหมกดดันมากค่ะ แต่ถามว่าได้ผลไหมได้ผลมากเลยเกือบ 100% เลยทีเดียวนะคะ ฉะนั้นใจเราต้องแข็งค่ะจำไว้นะคะ อยากเก่งแบบไหน อยากเป็นคนแบบไหนให้เอาตัวเองไปอยู่ในที่แบบนั้นที่และสภาพแวดล้อมกับคนแบบนั้นนะคะข้อที่
และทริคข้อ
4 นะคะ คือมองโลกให้กว้างขึ้นค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะมองคนที่เก่งกว่าเรานะคะ ที่ประสบความสำเร็จมากกว่าเรา ที่ไม่ใช่แค่คนรอบๆตัวเราอะค่ะ ที่ไม่ใช่แค่ว่าเพื่อนคนนี้เรียนจบแล้ว เพื่อนคนนี้ได้ทำงานประจำแล้ว อยากให้มองกว้างขึ้นไปอีก ไกลขึ้นไปอีก เช่น เพื่อนคนนี้เฮ้ยได้ไปทำงานต่างประเทศแล้วเฮ้ยเพื่อนคนนี้ได้ไปทำงานกับบริษัทระดับประเทศระดับโลกแล้ว หรือเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว อยากให้มองไกลขึ้นไปอีกนะคะ หรือถ้าเราได้ไปทำงานต่างประเทศแล้ว ก็ให้มองไกลขึ้นไปอีกนะคะ มันคือการคิด ให้กว้างขึ้นไกลขึ้นและจะทำให้ตัวเองพัฒนามากขึ้นนะคะหัดเปิดใจนะคะ
ก็คือ
รับกับสิ่งที่อยู่ไกลออกไปนะคะ แล้วก็ แนทจะยกตัวอย่างให้ฟัง เช่น ตอนที่แนทอะอยากไปทำงานเรือสำราญใช่ไหมคะ แต่แนทอะได้งานโรงแรมที่ไทยแล้ว หลายๆคนอะบอกเลยว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยที่ทำอยู่อะก็ดีแล้วนะ ก็มั่นคงแล้วนะ ที่ทำอยู่มันไม่ได้แย่เลยนะ ทำสิ ไม่ต้องไปหรอกเรือ เฮ้ย แต่เราไม่ได้มองแค่นั้นน่ะ เราอยากเก่งกว่านั้นน่ะ ตรงนี้เราได้แล้ว เราอยากเก่งกว่านั้น นั่นคือการไปทำงานต่างประเทศ การไปทำงานเรือสำราญ ซึ่งไม่มีใครสนับสนุนเลย เอาจริงๆไหม ไม่มีใครสนับสนุนเลยสักนิด เพราะทุกคนคิดว่าตรงเนี้ยมั่นคง แต่มันไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะเราลองมองโลกกว้างขึ้น เรามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น มันคือการที่ทำให้แนทอะพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยจากการทำงานโรงแรมที่ทำมาแค่ประมาณ 3-6 เดือน แล้วก็ก้าวไปทำงานระดับงานเรือสำราญที่อเมริกาเลยนะคะ ทริคข้อที่ 5 นะคะ เรียนรู้จากความผิดพลาดค่ะ แน่นอนค่ะ ยิ่งผิดพลาด ยิ่งมีโอกาสสำเร็จค่ะ ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะชนะไปทุกอย่างสำเร็จไปทุกอย่าง เอาจริงๆไหมแนทจะบอกให้ว่าตอนที่แนทสัมภาษณ์งานเรือนะ แนทต้องไปสัมภาษณ์ถึง2ครั้ง สัมภาษณ์งานมาเก๊า แนทก็ต้องสัมภาษณ์2ครั้ง เพราะว่าแนทก็ตกรอบแรกมาเหมือนกัน สิ่งสำคัญ ของการทำผิดพลาดการล้มเหลวเนี่ย คือเราจำสิ่งนั้นไว้เป็นบทเรียนแล้วเราก็เอากลับมานะคะ แล้วก็มาวิเคราะห์ว่ามันมีข้อบกพร่องตรงไหน มันมีจุดไหนที่เราต้องแก้นะคะ แล้วเราก็แก้ไขนะคะ ลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เราเก่งขึ้นและพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าพอคุณพลาด คุณตัดพ้อ คุณท้อและ อุ๊ย ไม่เอาและ ครั้งสองครั้งคุณก็ท้อและ แล้วเราจะพัฒนาได้ยังไง จริงไหมคะ อย่ากลัวนะคะ ที่จะเฟล ที่จะล้มเหลวนะคะ ยิ่งเราผิดพลาดมากขึ้น เราก็จะยิ่งฉลาดค่ะ เราจะยิ่งพัฒนามากขึ้น ไม่ว่าจะเฟล จะล้มเหลว เพราะว่า เสียหน้า เสียตังค์ เสียเงิน เสียโอกาส หรืออะไรก็ตาม เรื่องพวกนี้ ถ้าเรามองให้มันดีอ่ะมันก็มีข้อดีของมันจริงไหมคะนะคะก็พยายามดูว่า ทำไมเราถึงล้มเหลวมาสัมภาษณ์งานเฮ้ยแล้วทำไมเราถึงไม่ได้ล่ะ วันนั้น performance เราไม่ดีหรือเปล่าเราตอบคำถามได้ไม่ดีหรือเปล่าหรือภาษาเราไม่ดีหรือความรู้ประสบการณ์เรายังไม่แน่น ถ้าเราหาคำตอบได้แล้วว่ามันเป็นเพราะอะไร ถัดมาคือเราก็จะแก้ไขให้มันดีขึ้นแล้วก็ลองกลับมาทำใหม่ทุกๆครั้งมันมีการพัฒนาทุกครั้งแต่ถ้าคุณไม่พัฒนาคุณต้องพิจารณาตัวเองและว่าตัวคุณกำลังย่ำอยู่กับที่ ทริคข้อที่6นะคะข้อนี้ดุเดือดมากใจคุณต้องแน่นใจคุณต้องแข็งจริงๆนะคะนั่นคือการขอ feedback การขอคำวิจารณ์คำตำหนิติเตียนจากคนรอบข้างนะคะแบบตรงๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องนิสัยเรื่องความคิด ทัศนคติอะไรก็ตามข้อนี้ช่วยคุณได้เยอะเลยค่ะ คือเชื่อไหมว่าคนส่วนใหญ่อะชอบที่จะรับฟังให้คนชมให้คนเห็นด้วยแต่รู้ไหมคะว่าการถูกชมถูกประจบสอพอรายล้อมด้วยคำชมน่ะ มันเป็นการขวางโอกาสในการพัฒนานะคะคนเหล่านี้เขาจะไม่รู้เลยว่า ตัวเขาแล้วอะที่แท้จริงอะ มีข้อบกพร่องอะไรบ้างนะคะอะไรที่เราทำแล้วคนอื่นบอกว่าดีบอกว่าสุดยอดบอกมันทำให้เราหยุดนิ่งนะคะที่จะพัฒนาต่อไปนะคะอย่างที่นายคอยพูดมาตลอดนะคะว่าไม่มีใครที่เขา perfect เก่งที่สุดในโลกค่ะและแน่นอนจะต้องมีคนที่เก่งกว่าเราเสมอนะคะทริคของนายก็คือนายจะชอบขอคำวิจารณ์นะคะจากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานเวลานายทำงานนายก็อยากรู้ว่านายมีข้อบกพร่องอะไรนะคะที่นายจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะก็อยากให้พูดติอย่างตรงไปตรงมาคือ point มาเลยว่าจุดนี้อยู่ต้องแก้นะจุดนี้อยู่ต้องแก้นะคะที่สำคัญนะคะ เราต้องรับฟังอย่างมีสตินะคะคิดวิเคราะห์แบบที่ไม่เข้าข้างตัวเองแบบที่ไม่โลกสวยนะคะแล้วก็คิดวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เขาพูดมาจริงหรือไม่นะคะถ้าเป็นจริงเราก็แก้ไขนะคะหลายครั้งนะคะที่คำพูดคำจานะคะในการติเตียนในการให้ feedback อะค่ะมันเป็นคำพูดที่รุนแรงสะเทือนใจบ้างนะคะแต่ให้คิดว่าคำพูดพวกนี้ค่ะจะทำให้เรามองเห็นจุดด้อยของตัวเองในบางครั้งจุดด้อยพวกนี้เราอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะคะ แต่ ในทางตรงกันข้ามคำพูดพวกนี้จะเป็นตัวจุดไฟให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้แก้ไขจุดด้อยของตัวเองให้มันดีขึ้นแนทจะยกตัวอย่างของแนทให้ฟังเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะแนทก็ทำงานเป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะ ฟรีแลนซ์ทุกอย่างเลยฟรีแลนซ์แดนเซอร์ก็ทำฟรีแลนซ์ที่เป็นพริตตี้ เป็น PC เชียร์ขายก็ทำซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแล้วพูดนายก็จะพูดเงียบๆอย่างเงี้ยนายก็จะโดน feedback มาว่า พูดจาพูดในลำคอพูดจาไม่ฉะฉานพูดภาษาอังกฤษได้เข้าใจแต่พูดแบบไม่ชัดพูดเงียบๆพูดอยู่ในปากอมไว้อย่างเงี้ยเราฟังเราอยากได้งานไหมเราอยากได้งานเราก็ต้องพัฒนาตัวเองแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นคนที่ดีขึ้นตอนนั้นเป็นแดนเซอร์แต่งหน้าไม่เป็น แต่งหน้าคือแบบโดนบ่นประจำว่าเฮ้ยแต่งหน้าเหมือนไม่ได้แต่งอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็อัดแน่นแล้วแต่แต่งหน้าไม่เข้มแต่งตัวบางทีก็แต่งตัวเหมือนเด็กแต่งตัวเหมือนป้าเงี้ยโดนวิจารณ์มาอย่างเงี้ยแล้วเราก็เฮ้ยเอากลับไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันก็ถือว่าเป็นการแก้ไขทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมทุกวันนี้แนทก็พูดจาดีขึ้นฉะฉานขึ้นแต่งตัวเป็นแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาเป็นรู้จักแต่งตัวมากขึ้นคือสิ่งพวกนี้เป็นคำติชมที่ มันไม่ถูกหูเราหรอกไม่มีใครอยากโดน ดุโดนติโดนบ่นหรอกแต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงอะ ไอ้พวกเนี้ยไอ้คำพวกเนี้ย มันเป็นคำที่ทำให้เราอะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นกลายเป็นคนที่พัฒนาขึ้นเมื่อเราย้อนกลับไปมอง ก่อนหน้านั้น หลังก่อนหน้านั้นอีกหลายปีอะแล้วเรากลับมามองตัวเองในปัจจุบันอะ มันจะรู้สึกภูมิใจมากเลย ที่เราผ่านมาได้ที่เราพัฒนาขึ้นมาได้นะคะหลายคนนะคะอีโก้เยอะหรืออาจจะเป็นคนที่ไม่มั่นใจในตัวเองใจบางทำใจรับไม่ได้เมื่อมีคนมาติฉันจะรู้สึกโกรธทันทีไม่อยากจะแบบ ฉันไม่อยากจะรับฟังฉันสู้ไปคุยกับคนที่แบบว่าอห่อหมกชื่นชมฉันตลอดดีกว่านะคะอยากให้คุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะพัฒนาแบบก้าวกระโดดพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะในทุกๆด้านนะคะเปิดใจค่ะเปิดใจรับฟัง feedback ทางด้านดีและด้านลบนะคะแล้วคุณจะเก่งขึ้น อย่างรวดเร็วเลยจริงๆ confirm ค่ะข้อที่7นะคะนั่นคือหัดสร้างกำลังใจนะคะให้ได้ด้วยตัวเองนะคะการพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะเป็นเรื่องยากค่ะและก็ยากลำบากมากด้วยค่ะต้องใช้ความอดทนสูงนะคะแล้วก็ระหว่างทางนะคะมันก็แน่นอนเราต้องท้อบ้างเหนื่อยบ้างหมดกำลังใจบ้างนะคะคือมีคนเยอะแยะมากมายเลย 90% เลยที่เขาชอบที่จะหากำลังใจจากคนรอบข้าง คือแต่คุณเข้าใจไหมว่าจริงๆอ่ะไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเราเพราะว่า แนท confirm เลยว่ากำลังใจที่ดีที่สุดอะคือกำลังใจที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเราเองนะคะ อย่ามัวแต่หาคำปลอบใจจากคนทั่วรอบๆข้างนะคะ เวลาที่เราสู้เราลำบากมา พวกเขาไม่ได้อยู่กับเราค่ะ ตัวเราเนี่ยแหละค่ะที่สู้มานะคะ พวกเขาไม่มีทางเข้าใจเราหรอกว่าเราต้องสู้กับอะไรบ้างนะคะ ถ้าหากเรื่องแค่นี้ คุณยังไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่รู้จักที่จะสร้างกำลังใจด้วยตัวเองนะคะ การพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็วแบบก้าวกระโดด มันก็จะกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันที ทริคข้อที่ 8 นะคะ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุดค่ะ คือการลงมือทำค่ะ ต่อให้คุณฟังดู เป็นร้อยครั้งเป็นล้านครั้งที่แนทพูด หรืออ่านบทความเป็นล้านล้านครั้งนะคะ แต่ไม่ลงมือทำแนทรับรองได้เลยว่าไม่มีทางประสบความสำเร็จ ไม่มีทางพัฒนาอย่างแน่นอน ให้ตายยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ ยิ่งคุณลองลงมือทำนะคะ ยิ่งแก้ไขข้อบกพร่องผิดพลาดและแก้ไขนะคะ คุณก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะ บางคนเห็นโพสต์อย่างเช่นคุณอยากเป็นคนที่ อยากเป็นคนคิดบวกใช่ไหมคะโพสต์ attitude โพสต์ attitude บวก ทัศนคติดีบทความอ่านหนังสือทุกวันแต่ตัวคุณเองอ่ะไม่เคยพยายามฝึก ที่จะคิดบวกเลย ก็คือคุณไม่ปฏิบัติไม่ลงมือทำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะ อย่าลืมนะคะ ข้อนี้สำคัญที่สุดค่ะ การลงมือทำค่ะ และทริคข้อที่ 9 ค่ะ ต่อเนื่องมาจากข้อที่ 8 นะคะ นั่นคือการฝึกฝนนะคะ practice ค่ะ คือการพยายามหมั่นเพียรฝึกฝนบ่อยๆนะคะ ถ้าเราล้มเหลวครั้งแรก 2-3 ครั้งแรก มันไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวค่ะ มันไม่ได้ผล แต่ก็อยากให้ขยันหมั่นเพียรพยายามไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหาข้ออ้างนะคะ อย่าหาเหตุผลเพื่อมาหยุดตัวเองนะคะ อย่างเช่นคนที่บอกว่าไม่เก่งภาษาฝึกแล้ว ฝึกเป็นปีๆแล้ว ก็ยังไม่เก่งขึ้นสักที เป็นไปไม่ได้ คอนเฟิร์มว่าเป็นไปไม่ได้จริงๆ คุณตั้งใจแล้วหรือยัง คุณฝึกแล้วหรือยัง คุณฝึกทุกวัน คุณ แน่วแน่กับการฝึกฝน มากพอหรือยังนะคะ ถ้าคุณฝึกฝนมากพอแล้วคุณพยายามมากพอ มันต้องมีการพัฒนานะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พัฒนานะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 10 ทริคนะคะ ในการพัฒนาตัวเองแบบก้าวกระโดดนะคะ ซึ่งแนทได้ใช้เองจริงทุกๆข้อนะคะ แล้วมันก็ใช้ได้ผลจริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้โม้ไม่ได้โกหกเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบนะคะ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยเนาะ เพราะว่ามันแบบพอยิ่งพูดอ่ะ มันก็แบบมีอะไรมายกตัวอย่างให้อีกเยอะอ่ะ มันอิงเยอะเนาะ ก็วันนี้ขอโทษด้วยที่แบบ เสื้อผ้าอยู่บ้านนะคะ พอดีมันมีอารมณ์ที่อยากจะพูดเนาะเราก็เลยแบบว่าโอเคมาทำคลิปพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ละกัน เพราะว่าก็มีคนถามเยอะมาเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ChubbyNatty Channel นะคะ และถ้าอยากคอมเมนต์อยากให้ทำ topic ไหนนะคะ คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย